สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน เรื่องราวที่จะเล่าในคลิปนี้เป็นเรื่องราวเรื่องเล่าเถียงนาน้ำตาเฮียนนะคะ มีเรื่องเล่าต่อกันมาหลายชั่วอายุคนเกี่ยวกับเถียงนาหลังหนึ่งที่อยู่ท้ายหมู่บ้านของตายายผู้เฒ่าผู้แก่คู่หนึ่ง เรื่องนี้มีคนเล่าต่อกันมาว่าเกิดขึ้นจริง บางคนถึงขั้นยืนยันว่าได้ยินแล้วก็ได้เห็นกับตา จนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เถียงนานั้นอีกเลย ย้อนกลับไปเมื่อราว 40 ปีที่แล้ว หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้มีแค่ 10 หลังคาเรือน เถียงนาหลังนี้จะตั้งอยู่ห่างจากหมู่บ้านออกไปราวครึ่งกิโลเมตร ข้างๆเถียงนาจะเป็นสระน้ำเล็กๆ ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหนองผือ สายน้ำไหลรินตลอดทั้งปี ข้างเถียงนาจะมีต้นสะเดาแก่ๆต้นหนึ่งสูงริบลิ่ว ใบสะเดาแห้งกรอบตกเกลื่อนพื้นดิน ยายบุญแกเป็นเจ้าของเถียงนาแห่งนี้ อยู่กับตาปี สองผัวเมียแก่ๆ ไม่มีทั้งลูกไม่มีทั้งหลาน แต่ว่ามีควายตัวหนึ่งชื่อบักเงิน ทุกวันยายบุญจะจูงบักเงินออกไปไถนา ส่วนตาปีจะนั่งสูบยาสูบอยู่เถียงนา ไม่ก็ไปเฝ้าตีไก่ที่แอบมากินข้าว แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ยายบุญก็หายไป วันนั้นเป็นวันพระ ยายบุญบอกตาปีว่าจะไปเถียงนาตั้งแต่ตี 4 บอกว่าจะไปทำบุญกลางนา ไปไหว้พระที่เก็บไว้ที่มุมเถียงนา จากนั้นก็ไม่มีใครเห็นแกอีกเลย ตาปีที่ตื่นมาสายในวันนั้น เจอแต่ควายบักเงินที่ยืนหลับอยู่ใต้ต้นสะเดา ส่วนเถียงนาว่างเปล่าข้าวของยังอยู่ครบ ยายบุญหายไปเหมือนถูกสาปไปในอากาศ ชาวบ้านช่วยกันตามหา ชาวบ้านช่วยกันตามหาลัดป่าลัดทุ่งแต่ก็ไม่เจอยายบุญเลย จน 3 วันถัดมา มีเด็กคนหนึ่งร้องลั่น หลังเดินไปฉี่หลังเถียงนา เด็กคนนั้นบอกว่าเห็นเงายายบุญนั่งอยู่หลังต้นสะเดา เด็กคนนั้นบอกว่ายายบุญร้องไห้น้ำตาไหลมาเป็นน้ำดำๆเหมือนน้ำโคลน ตอนนั้นตกใจมากเลยวิ่งเตลิดกลับบ้าน แล้วตอนนี้เด็กคนนั้นก็ไม่สบายเป็นอาทิตย์แล้ว หลังจากนั้นเถียงนาก็กลายเป็นสถานที่ต้องห้าม ยามค่ำคืนจะได้ยินเสียงคนร้องไห้ เสียงบักเงินร้องโหยหวน เสียงเหมือนตาปีเรียกร้องชื่อเมียซ้ำๆ แต่ตอนนั้นตาปีเองก็ป่วยหนักนอนซมอยู่ที่บ้าน และ 1 เดือนถัดมาตาปีก็ผูกคอตายใต้ต้นสะเดาเถียงนากลายเป็นที่ร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ แม้แต่ย่างเท้าเดียว แต่ในทุกคืนในคืนเดือนมืดจะได้ยินเสียงผู้หญิงพูดเบาๆว่า ช่วยข้าด้วย หลายปีผ่านไปเถียงนากลายเป็นซากผุพัง คนรุ่นหลังเริ่มลืมเรื่องนี้จนกระทั่งมีวัยรุ่นกลับมาเที่ยวเทศกาล พวกเขาไปตั้งแคมปิ้งทุ่งนากะว่าจะท้าทายเอาบรรยากาศทุ่งนายามดึกๆ และท้าทายเรื่องผีที่เคยได้ยินมาด้วย จึงพากันไปนอนที่เถียงนาเก่าด้วยความคึกคะนอง คืนนั้นพวกเขาต้องกลับมาเล่ากันทั้งน้ำตาว่ามีคนเดินรอบเถียงนาคืนนั้น เสียงฝีเท้าเดินเบาๆ เหมือนคนไม่ใส่รองเท้า แล้วก็มีเสียงใครบางคนกวักมือเรียกและกระซิบข้างหูเบาๆ แต่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือตอนตี 3เสียงควายร้องดังขึ้นมากระทันหัน ตามด้วยเสียงร้องผู้หญิงที่โหยหวน แล้วหนึ่งในนั้นของพวกเขาก็หายตัวไป ตำรวจมาค้นแต่ก็ไม่เจออะไรผิดปกติ แต่ต้นสะเดาที่ไม่เคยมีใบมาเนิ่นนานกลับมีผ้าแพรสีผูกอยู่ปลิวไสวกลางแดด คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเล่าต่อกันว่าถ้าได้ยินเสียงร้องจากท้ายทุ่ง ตอนกลางคืนห้ามขานรับเด็ดขาด เพราะนั่นคือเสียงเรียกของยายบุญ ใครที่ขานรับจะต้องถูกยายบุญพาไปอยู่ด้วยเป็นเพื่อนในเถียงนาน้ำตา เรื่องนี้ยังถูกเล่าต่อกันในทุกๆปี และทุกวันพระโดยเฉพาะในคืนเดือนมืด ก็จบแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าชอบกดถูกใจ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและก็รับฟัง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ